สีกากอล์ฟรับผิดทำเพราะอยากมีเงินเลี้ยงลูกหวังมีชีวิตที่ดีย้อนปมคบซ้อนสองเจ้าคณะ จากกรณีที่สีกากอล์ฟออกมาเปิดใจครั้งแรกถึงสัมพันธ์กับอดีตเจ้าคณะจังหวัดพิจิตรในรายการโหนกระแส จากนั้นได้ออกมาเรียงไทม์ไลน์อีกครั้งในระหว่างที่คบหากันเธอรู้จักกับดอกเตอร์สุริยาเพราะทั้งหมดเรียนอยู่ที่เดียวกันพร้อมยอมรับอย่างตรงไปตรงมาว่าตนเองคบหากับดอกเตอร์สุริยาและอดีตเจ้าคณะจังหวัดพร้อมกันหลังจากที่เลิกลากับอดีตเจ้าคณะจังหวัดพิจิตรไปช่วงที่เธอมีลูกแล้วไปเลี้ยงลูกที่จังหวัดพิจิตรเป็นช่วงที่รู้จักกับเจ้าคณะพิษณุโลกทางไลน์จากนั้นก็ติดต่อกันเรื่อยมากระทั่งท่านได้นัดให้ไปหาที่กุฏิจากวิทยาลัยสงฆ์พิษณุโลกแล้วมีเพศสัมพันธ์กันในรถพร้อมกับเปิดเผยว่าอีกฝ่ายเป็นคนเริ่ม อย่างไรก็ตามหนุ่มกรรชัยสอบถามกลับไปว่าในตอนแรกที่เธอรู้สึกผิดที่ไปมีสัมพันธ์กับอดีตเจ้าคณะจังหวัดพิจิตรแต่เมื่อทราบว่าอีกฝ่ายมีภรรยาและลูกอยู่แล้วก็ถอนความบาปลงไปได้พิธีกรหนุ่มกรรชัยยิงคำถามต่อไปว่าในกรณีของเจ้าคณะพิษณุโลกมันกลายเป็นความเคยชินหรือไม่ว่าเธอเคยมีอะไรกับพระมาแล้วก็มีอีกสักคนไม่น่าเป็นไร ทางฝ่ายสีกากอล์ฟก็ได้ตอบกลับว่าก็น่าจะอย่างนั้นค่ะพี่หนุ่มจริงๆหนูมองว่ามันผิดแต่หนูแค่อยากมีเงินอยากเลี้ยงลูกอยากมีชีวิตรอดเพราะก็ไม่ได้มีใคร support เหมือนตอนแรกที่อดีตเจ้าคณะจังหวัดพิจิตร support มันดีมาตลอด ซึ่งเธอยอมรับว่าทุกคนดีหมดเมื่อถูกถามว่าเจ้าคณะพิษณุโลกทราบหรือไม่ว่าเธอและอดีตเจ้าคณะจังหวัดพิจิตรเคยมีสัมพันธ์กันกอล์ฟก็ได้ตอบกลับว่า น่าจะทราบเพราะวงการนี้เข้าถึงหมายถึงว่ามันแคบอะค่ะน่าจะมีคนบอกบ้างโดยในช่วงหนึ่งเธอเผยว่าเจ้าคณะพิษณุโลกเคยถามว่าเรื่องของเธอกับอดีตเจ้าคณะจังหวัดพิจิตรเป็นเรื่องจริงหรือไม่เธอก็ต้องโกหกไปว่าไม่จริงเพราะกลัวว่าทางท่านจะไม่อยากคบด้วย ในระหว่างการสัมภาษณ์นั้นเธอรู้สึกโอเคกับเจ้าคณะพิษณุโลกเพราะมองว่าทำอย่างไรก็ได้ให้ลูกมีชีวิตที่ดีเพราะตอนนั้นเธอมีลูกสองคน
เจ้าคณะพิษณุโลก
ใช่ค่ะ
คนนี้มาเกี่ยวข้องได้ยังไง
เอ่อ เจ้าคณะจังหวัดพิษณุโลกมันจะคาบเกี่ยวกับตอนหนูคบกับดอกเตอร์สุริยาค่ะ
อันนี้คือก่อนอีกดิ
เอ่อไม่
แสดงว่าถ้าเกิด
ๆ ช่วงปี ห้าแปด ค่ะ อันนี้คือเลิกกับพิจิตรไปแล้วค่ะ
เอาเลิกพิจิตรไปแล้ว
ใช่ค่ะ แล้วหนูแต่งงาน
เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะ คุณคุณคบหากับทางเจ้าคณะพิจิตร
ใช่ค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยรู้จักกับทางด็อกเตอร์ยัง
รู้จัก รู้จักค่ะ
คู่กันมา
ใช่ เพราะเขา เหมือนตอนแรกหนูก็ไม่รู้ว่าเขารู้จักกัน แต่อ๋อ จริงๆ สามคนเนี้ย เขาเรียนปริญญาด้วยกันใช่ค่ะ
เรียนมาด้วยกัน สามคนเลย
ใช่ค่ะ
อืม
มันก็เลยเหมือนคาบเกี่ยวกันมาหมดเลย
แสดงว่าคุณคบกับรูปแรกก็คือเจ้าคณะจังหวัดพิจิตรแล้วก็ในช่วงนั้นเนี่ยทางฝั่งของตัวด็อกเตอร์เองเนี่ยก็อยู่คู่กันมา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
คบหาคู่กันมา
ใช่
คุณคบทั้งสองคนคู่กัน
ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วหนูก็เลยพอหนูแต่งงาน แล้วก็มีลูกหนูก็เลยห่างจากหลวงพ่อพิจิตรไป
มันเลยทำให้หลวงพ่อพิจิตรเนี่ยเข้าใจได้ว่า ลูกคนที่สองคือลูกของท่าน
ประมาณนั้น
ถูกไหมเพราะเราคู่กันมา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
หลังจากที่เลิกรากับท่านไปแล้วปรากฏว่าก็มีเจ้าคณะพิษณุโลกเนี่ยแทรกเข้ามาอีกทีหนึ่ง
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
แทรกเข้ามาได้ยังไง
เอ่อ เป็นช่วงที่หนูมีลูกแล้วด้วยความหนูเลี้ยงลูกคนเดียว หนูก็เลยเอาลูกไปเลี้ยงที่พิจิตร
อืม
เอาลูกไปเลี้ยงที่พิจิตร แล้วช่วงนั้นเราก็ได้ ได้รู้จักกันค่ะ
อืม
ได้รู้จักกันผ่านทางไลน์ค่ะ
อืม
เหมือน เหมือนหนูก็จำไม่ได้ว่าเรามีไลน์กันได้ยังไง แต่ แต่ แต่เหมือนเราก็ติดต่อคุยกัน
อืม
เรื่อยมาจน ก็มีสัมพันธ์กันเนี่ยแหละค่ะ
แล้วไปมีสัมพันธ์กันได้ยังไงอ่ะ
มี เอ่อ ตอนแรกก็เหมือนท่านก็นัดให้ไปหาค่ะ ไปรับค่ะ ที่กุฏิท่าน แล้วก็ไปที่วิทยาลัยสงฆ์พิ- พิษณุโลกค่ะ
อือฮึพี่ขออนุญาตถามเป็นกรณีศึกษานิดนึงแล้วกันนะ
ค่ะ
พี่อยากรู้ว่าโอเคเมื่อกี้ที่หนูบอกมาบอกว่ารูปแรกก็คือเจ้าคณะพิจิตรเองเนี่ยนะหลวงพ่อพิจิตรเนี่ยคือตัวหนูเองเนี่ยก็รู้สึกว่าโอเครู้สึกบาปรู้สึกแย่ที่ไปมีอะไรกับพระแต่พอตอนหลังรู้สึกรู้ว่าตัวท่านเองเนี่ยก็มีเมียก่อนมาอยู่แล้วหนูก็รู้สึกว่าเออมันก็ทอนความบาปความรู้สึกของเราไปลงไปครึ่งหนึ่งเหมือนกัน
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
ถูกไหมแต่ทีเนี้ยพอเรามารู้จักทางหลวงพ่อพิษณุโลก
ใช่
นะเจ้าคณะพิษณุโลกเนี่ย
ค่ะ
มันกลายเป็นความเคยชินหรือเปล่าว่าเราก็เคยมีอะไรกับทางพระไปแล้วแต่มีอีกสักคนมันก็ไม่เป็นไร
ก็น่าจะประมาณนั้นค่ะพี่หนุ่ม
มันมันไม่ได้ทำให้รู้สึกว่า มันไม่ได้หรือเปล่าหรือไง
มัน มัน มันก็จริงๆหนูมองว่ามันก็ ก็ผิดค่ะ แต่หนูรู้สึกแค่ว่า หนูอยากมีตังค์ อยากเลี้ยงลูก
โอเคเข้าใจ
อยาก อยากมีชีวิตรอดอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าก็ไม่ได้มีใคร support เหมือนตอนแรกที่จจ support เอ่อ จจพิจิตร support อย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืม
มันดีมาตลอดเงี้ยค่ะ
ครับ แล้วจจพิษณุโลกเนี่ยเขาดีกับเราไหม
ทุกคนก็ดีค่ะ ดีหมดทุกคน
ท่านรู้ไหมว่าเราเคยคบกับจจพิจิตร
น่าจะทราบค่ะ
ท่านท่านทราบได้ยังไง
เหมือนหนูว่าวงการนี้เขา เขาถึงกัน หมายถึงว่าเรื่องมันแคบอะค่ะ น่าจะมีคนบอกบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
มันเป็นไปได้ไหมว่า พระ พระกลุ่มนี้เนี่ย พออย่างที่คุณบอกว่าโอเคเขาก็จะรู้กันว่า คนนี้ไปมีอะไรกับคนนี้ เขาจะรู้สึกปลอดภัยว่าอ๋อผู้หญิงคนนี้เนี่ยเราสามารถมีสัมพันธ์ได้เพราะความลับมันไม่เปิดเผย
คือมัน มันน่าจะไม่ใช่ประมาณนั้นค่ะ เหมือน เหมือนท่านเคยถามว่า เรื่องเจ้าคณะจังหวัดพิจิตรอะจริงไหม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
แต่หนูก็จะบอกว่าไม่จริง
เราก็บอกไปว่าไม่จริง
ใช่ค่ะ หนูก็จะต้องเหมือนโกหกไปว่ามันไม่จริง เงี้ย เพราะว่าเราก็กลัวท่านจะไม่อยากคบกับเรา
อันนี้ท่านเข้าหาเรายังไงใครเป็นคนเข้าหาท่านคุณหรือท่าน
เอ่อ จริง ๆ เหมือนเราคุยกันค่ะ เหมือนก็คุยกันเรื่อยมาจน จนสนิทกัน จนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วสุดท้ายท่านก็
อืมอืมอืม อืม
ชวนให้ ให้ไปหา ตอนแรก
อืม
ครั้งแรกก็ชวนให้ไปหาที่หน้ากุฏิ เหมือนหนูก็ขับรถไปแล้วท่านก็ ก็ออกมาหาที่หน้ากุฏิค่ะ
อืม
ก็คุยกันอยู่สักพักหนึ่ง เหมือนท่านก็ขึ้นมานั่งบนรถ แต่ยังจอดอยู่หน้ากุฏินะคะ
ครับ
ก็นั่งคุยกันสักพักหนึ่ง แล้วตอนนี้หนูก็จะกลับ หนูก็ขับรถออกมาแล้ว หนูขับรถออกมา แล้วท่านก็โทรกลับมาว่า ไม่กลับได้ไหม ยัง
นั่นน่ะ
<chuckles>
นั่นน่ะอ่า อ่าอ่าอ่า
เออยังยังไม่กลับได้ไหม กลับมาก่อนได้ไหม อะไรเงี้ย หนูก็บอกมีอะไรหรือเปล่าคะ อะไรเงี้ย เขาบอกกลับมาเถอะ
อืม
อ่า หนูก็กลับ หนูก็ขับรถกลับไปอีกครั้งหนึ่ง
อืม
ท่านก็บอกว่า เออ ไปขับรถเล่นกันไหม
นั่นน่ะ แล้วท่านก็มานั่ง
ใช่ๆ
คุณก็ขับให้
ใช่ ก็ขับไป แล้วก็ขับไปที่วิทยาลัยสงฆ์พิษณุโลกค่ะ
วิทยาวิทยาลัยสงฆ์พิษณุโลก
มันมันมันจะชื่อว่าวิ วิทยาลัยสงฆ์พุทธชินราชค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ก็เหมือนก็ไปจอดที่นั่น แล้วก็เหมือน
มีสัมพันธ์กัน
ใช่ค่ะ
ในรถ
ใช่ค่ะพี่หนุ่ม
โอเคเอ่อท่านเป็นคนเริ่ม
ค่ะ
ท่านเป็นคนเริ่มนะ
ค่ะ
ตอนนั้นเราเราก็รู้สึกว่าโอเคเราก็ เราก็รู้สึกโอเคชอบกับท่านเรารู้สึกโอเคกับท่าน
ใช่ ๆ ก็โอเคค่ะ ก็รู้สึกโอเค หนู หนูมองแค่ว่า หนูทำยังไงก็ได้ให้ลูกหนูมี มี มีชีวิตที่ดีอะเหมือน
ตอนนั้นตอนนั้นสองคน
ใช่ค่ะ สองคนแล้วค่ะ
ตอนนั้นสองคนถูกไหมฮะทางด็อกเตอร์ล่ะซึ่งเป็นพ่อของลูกคนที่สอง
คือดอกเตอร์สุริยาไม่มี ไม่มีตังค์ ไม่มีตังค์เลยค่ะ เหมือนตอนหนูรู้ หนูทราบตั้งแต่แรกว่าท่านไม่มีตังค์เลย เพราะตอน
และสำหรับเรื่องราวที่ได้กล่าวมาข้างต้นทั้งหมดนี้ก็ได้จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หากท่านผู้ชมท่านไหนมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเข้ามาได้นะคะ และขอขอบคุณทุกท่านที่รับฟังมาจนจบ หากไม่เป็นการเสียเวลาฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์และกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานครอบครัวคนอ่านข่าวด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ